ที่ดินล็อกละ1ไร่ Artyland 34สวัสดีครับอู๋ดูที่ครับสวัสดีครับพี่แม็กครับ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่เลาขวัญกาญจนบุรีซึ่งเป็นเขตติดต่อกับอู่ทองเลยพี่แม็ก
ใช่ครับ
แล้วบอกว่าตรงนี้เป็นอาณาจักรอีกหนึ่งอาณาจักรเลยเป็นอาณาจักรของ Artyland แล้วกันอลังการมากๆ เพราะว่าทุกคนจะมีเพื่อนบ้าน
ครับผมมีเพื่อนบ้านมาปลูกบ้านกันแล้ว
มี สภาพแวดล้อมที่ดี
ครับแล้วของเราก็เหมือนเดิมน้ำไฟถึงหน้าแปลงเรียบร้อย
ครับ ก่อนที่ผมเนี่ยจะเดินจาก31เข้าไปโครงการ34นะก็จะถามพี่แม็กก่อนว่าเรื่องราคาก่อนหลายๆคนแบบอยากรู้ราคาก่อนละ
ครับผม
ไร่ละเท่าไหร่พี่
399,000พี่โอ
399,000 ก็คือเหมือนเดิมน้ำเดินถึงแปลงแล้วไฟเดินถึงแปลงแล้วแล้วก็โอนฟรี
ครับ ครับผม
เข้าใจถูกนะครับ
ถูกต้องแล้วก็
โอเค
มีขุดบ่อให้อีก
มีขุดบ่อให้ฟรีด้วยแถมด้วยนะ
ถ้าไม่เอาบ่อเป็นส่วนลดให้ครับ
กติกาตามนี้นะครับแล้วก็ส่วนใครอยากรู้ว่าถ้ามาที่นี่เราจะใช้ชีวิตยังไงร้านสะดวกซื้อมีไหมฮะ
อยู่ด้านหน้าเลี้ยวซ้ายก็ถึงละ
เป็นมินิมาร์ท
ประมาณนั้นครับ
เป็นมินิมาร์ทแล้วก็โรงพยาบาล
ก็ใกล้ๆนี้กิโลกว่า
โรงพยาบาลเลาขวัญ
ครับผม
นะฮะใกล้ๆกับ ที่ทำการกรมที่ดินเขต
ครับ
โรงพยาบาลใกล้ๆก็มี
ใกล้ๆก็ของหนองแสลบนี่
เจ็บป่วยเล็กน้อยไปหานี่ได้นะครับผมเคยเห็นปั๊มน้ำมันด้วย
ใช่ครับมีปั๊มน้ำมัน
มีปั๊มน้ำมันมีร้านสะดวกซื้อข้างในปั๊มน้ำมันโอ้โหสะดวกมากตรงนี้นะครับ
ครับ
ใครสนใจก็ติดตามเลยนะครับคลิปนี้ Artyland 34ครับไปดูกันไป ลุย เข้ามาด้านในครับโอ้โห ที่ผมเดินอยู่คือ31 กำลังเดินทางเข้าไปอยู่ 34นะฮะเข้าไปประมาณ50
ครับผม ใช่ครับผม
เมตร
ใช่ครับ
เท่านั้นเองโหอากาศดีมากเลยครับ
ก็จริงๆแล้วมันเป็นกลิ่นอายเดียวกับ33แล้วก็31เลยนะครับ34
กินไอคือมัน location เดียวกัน
ใช่ครับ
วิวเดียวกันบรรยากาศเหมือนกัน
ใช่เลย
ที่สำคัญ
ราคาถูก
ถูกพูดอย่างนี้ว่าถูกแล้วนะเริ่มต้น5ไร่หรือเปล่า
1ไร่
1ไร่เหมือนเดิมนะฮะ
<laughs> สเปคจับต้องได้
จับต้องได้และด้านซ้ายนี่คืออะไรฮะเนี่ย
ครับผม ด้านซ้ายคือ ห้องน้ำไว้บริการลูกค้าครับ
สมมุติว่าใครมาดูที่
ครับผม
แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำกิจกรรมนะฮะก็สามารถทำได้นี่ผู้ชายนี่ผู้หญิง หลังจากห้องน้ำมีห้องน้ำไว้บริการแล้วเราก็จะเข้าสู่โครงการ34แล้ว ที่ดินล็อกละ1ไร่ Artyland 34 ฝั่งนู้นคือแปลงที่
6 7 8 9
6 7 8 9 และ 1 2 3 4 5 ลักษณะที่ดินเป็นไงครับพี่แม็ก
ใช่ครับ พื้นที่สวย มีถนนด้านหน้ากว้างๆแบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้พิเศษตรง เรามีน้ำเติมให้ลูกค้าอีกแล้ว ถ้าใครขุดบ่อแล้วก็มีบ่อบาดาลเพิ่มให้อีก
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะที่บอกว่าใครขุดบ่อคือเสียตังค์ขุดปะ
ทำให้ครับ ขุดให้ฟรี
ขุดให้ฟรีเป็นบ่อ
ถ้าราคานี้นะ
ถ้าราคานี้นะ
ครับ
บ่อลักษณะแบบนี้เลยวะพี่
ใช่ครับ
โอ้ บ่องี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
สามารถเอาดินจากขุดบ่อน่ะ
ทำเป็นเนินปลูกบ้านครับ
ทำเป็นเนินแบบนี้ได้
โดยไม่ต้องซื้อจากด้านนอก
อันนี้คืออะไรออฟฟิศเหรอครับ
ใช่ครับออฟฟิศ Artyland
อันนี้คือ ออฟฟิศที่รับรองลูกค้า
ใช่
นะโอ้โห
ที่เรายืนอยู่นี้คือล็อกที่5
เอางี้เหลือแปลงไหนบ้าง
เหลือแปลง4 6
ขอดูสี่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับจะบอกว่าของ Artyland เนี่ยจองแล้วหลุดยากมากเพราะราคาดี คือตอนนี้ที่เราถ่ายอยู่ประมาณ5 โมงเย็นพระอาทิตย์อยู่ฝั่งนี้แสดงว่าใต้หันหน้าเข้าใต้เลย
ใช่ครับ รับลมเลยครับ
รับลมเต็มๆฝั่งซ้ายเห็นเขาด้านทิศตะวันตกเห็นเขา
แถบเหนือก็เห็นเขาครับ
เห็นเหนือโอ้โหสามทิศไม่ใช่เขาสามมุกนะสามทิศ
จริงๆแล้วมัน4นะพี่โอ4ครับ
1 2 3 4
4ทิศเลย
อันนี้คือแปลงที่
แปลง 4ครับ นี่คือแปลง4ด้วย
4 นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยทำไมหน้ามันกว้างเงี้ย
กว้างมากครับ ประมาณ40เมตร ก็ลึกก็ประมาณ40เมตรเหมือนกัน
4 4 16คือจัตุรัส
ใช่ครับ ประมาณนั้นครับ
คือจะบอกว่าคนเราหาที่ที่แปลงขนาดเป็นจัตุรัสอะหายากมากเลยนะเป็นงี้ทุกแปลงไหมพี่ที่เหลืออยู่
ก็ประมาณนี้ครับ
คือ40 คูณ 40โดยประมาณนะ สำหรับคนที่นึกภาพการขุดบ่อไม่ออกพี่ จะเป็นแค่บ่อสี่เหลี่ยมเฉยๆหรือเปล่าหรือเป็นบ่อกลมๆเฉยๆหรือเปล่า
เป็น free form ได้
freeform
สามารถบอกได้ว่าแบบไหน
ผมสามารถสเก็ตมือมาได้เลยปะ
ได้เลยครับ ได้เลย
กลมๆข้างท้ายเป็นสี่เหลี่ยม
ได้เลยครับ
ก็คือบ่อแบบลักษณะนี้เลย
ใช่ครับ
คือถ้าน้ำไม่เต็มเราเติมให้
เติมให้ครับมีชุดเติมน้ำให้อยู่
ก็คือ ชุดเติมน้ำที่แบบดูจากใต้ดินเหมือนกัน
ใช่
ลงบ่อ
ครับ
น้ำใสแจ๋วนะฮะเพราะว่าขุดน้ำใต้ดินเนี่ยเพื่อมาเติมเนี่ยขุดจากระดับพื้นดินเนี่ยประมาณ100กว่าเมตรเพราะฉะนั้นน้ำใสกิ๊บแน่นอนนะฮะไม่มีกลิ่นด้วย
ใช่ครับ ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นด้วยนะฮะนี่ ผมชอบอย่างหนึ่งพี่แม็กโครงการของพี่แม็กอะหน้าแปลงอะจะไม่มีเสามากั้น
ใช่
คือโล่งเลยนะคือสุดเขตหลักที่ดินก็คือพอดีเป๊ะ
ทำให้สวยพี่ ไม่เกะกะหน้าแปลงใคร ครับผม
นะฮะโอ้โหถือว่าใช้ได้เลยอันนี้เก็บหน้าดินเรียบร้อยแล้วมาดูหน้าดิน
เรียบร้อยเรียบร้อย
คืออันเนี้ยการันตีว่าเก็บน้ำอยู่
ตัวนี้อยู่
กี่เมตรเจอตาน้ำ
ผมว่าประมาณ3 เมตรครึ่ง
3 เมตรครึ่งเจอตาน้ำแสดงว่าเป็นที่ดินค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สังเกตอยู่ฝั่งขวามือแล้วก็หรือว่าโครงการนู้นก็ตามแต่นะครับ ก็จะมีเพื่อนบ้านมาล้อมรั้วไว้แล้วแล้วก็เท
แล้วก็
footing ไว้แล้วที่
พร้อมที่จะปลูกบ้านแล้วเนี่ยจะยกบ้านมาลงแล้วครับ
ใช่ คือผมว่าก็เป็นอะไรที่ไม่เปลี่ยว
ไม่เปลี่ยวแน่นอน เพื่อนบ้านเต็มแล้ว ข้างหน้านี้ก็หมดแล้ว
มาถึงแปลงที่ 6 จะบอกว่าจะเป็นแปลงพิเศษ
ใช่มีถนนสองด้าน
มีถนน2ด้านคืออันนี้คือสุดเขต
ครับ
แปลงที่ 6 หรือเปล่าพี่
ด้านท้ายแปลงครับครับ
อันนั้นเป็นที่ดินใครพี่
ของส่วนกลางเรา
อ๋อของส่วนกลางมีส่วนกลางด้วยเหรอ
เก็บไว้ดูแล
ด้านหลังของถนนสาธารณะฝั่ง B และ A ตรงกลางนะจะเป็นที่สาธารณะของโครงการ
ครับผม
เนื้อที่เท่าไหร่พี่
เนื้อที่1ไร่2งาน46ตารางวา
1 ไร่ 2 งาน 46 ตารางวาหรือ646 ตารางวานั่นเองนะครับ
ครับผม
ราคาเท่ากันเลย
เท่ากัน
แต่ว่าหน้ากว้างมากสิเนี่ยผมเห็นถึงนู่นเลยนะ
50กว่าเมตรครับ
กว้าง50 กว่าเมตรโอ้โห
ใช่ครับ
ที่พี่แม็กแถมเนี่ยขุดบ่อฟรี
ขุดบ่อฟรีครับแปลงนี้เหมือนเดิมขุดบ่อฟรีเหมือนเดิม
สมมุติว่า อู๋แบบว่าอยากจะปลูกเกษตรอย่างเดียวไม่ต้องการบ่อ
ให้เป็นส่วนลดได้อีก
ให้เป็นส่วนลดได้อีก
เป็นหมื่นครับ
อ่ะลดอีกเป็นหมื่นนะ แปลงนี้ถ้าสมมุติว่าไม่ขุดบ่อลดอีกเป็นหมื่น และด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นวิวเขาเหมือนเงี้ย แต่ว่าอาจจะไม่แบบลูกใหญ่นะแต่ว่าผมว่าสัมผัสได้ว่าด้านหลังก็มีเขาด้านหน้าก็มีเขาด้านข้างก็มีเขา1
มีวิวเขาครับผม
ไร่ 2 งาน46 ตารางวา
ครับผม
ผมชอบตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมมันโล่งมันโล่งแบบดูดิมันโล่งอ่ะ
ได้ความสบายใจด้วยนี่บ้านผู้ใหญ่อยู่ตรงข้างหน้าเรานี่เอง
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ครับที่เรามองเห็นเนี่ย
หลังสีฟ้าเนี่ยเหรอ
ใช่หลังคาสีฟ้าสีส้มนะครับที่เห็นนะครับ
ดูดิเนี่ยบ้านผู้ใหญ่อยู่นี้
ครับผม ครับผม
บ้าน
สบายใจ
ผู้ใหญ่อยู่นี่นะใกล้ๆเลย
ครับ ครับผมผู้ใหญ่ก็ขับรถออกมาดูอะไรมาคุยกับเรา
นี่ฮะผู้ใหญ่เขาดูแลเรานะครับฝั่ง A คือเหลือ
แปลงสี่
แปลง 4 1 แปลงนะครับ1
ครับผม
ไร่โซน B จะเหลือ
6
6 จำง่ายๆครับ6 ใหญ่สุด646 ตารางวานะครับหรือ1
ครับผม
ไร่ครึ่งกว่าๆนั่นเองนะฮะราคาเดียวกันคือราคาเท่าไหร่พี่
ไร่ละ 399,000
399,000 ไม่ถึง 400,000นะ
ไม่ถึง 400,000 ครับ
ซึ่งแถวๆเนี้ยผมไปสืบราคามาราคานี้ไม่มีแล้วนะหายากแล้วแล้วก็แถมขุดบ่อฟรีอีก
มันต้องมองวิวด้วยแล้วก็มอง
ใช่
ภูมิสังคมด้วยตรงนี้มันโอเคครับ
ใช่ คือจะบอกว่าถึงแม้ผมจะบินโดรนสวยขนาดไหนถึงกล้องจะถ่ายสวยขนาดไหนมันก็ไม่เท่ามาดูด้วยตาคุณเองครับอยาก
ครับอยากให้มาดูที่จริง
ให้มาดูจริงๆนะฮะแล้วก็ใครสนใจนะก็ลองเข้ามาดูก่อนนัดเวลาเข้ามาได้เลยที่
ครับผม
@auland @อูแลนะหรือโทรนะฮะ 0901999369 นะเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้เลยนี่ฮะวันนี้ขอบคุณพี่แม็กซ์มากครับ
ครับผมพี่อูขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
ขอบคุณครับ
คลิปหน้าเราจะไปรีวิวกันที่ไหนห้ามพลาดครับ อู๋ดูที่ครับ